ภาพของ รักมากก็แค้นมากครับผู้ชายคนนี้เลิกกับผู้หญิง ก็เลยตัดสินใจสักเอาไว้บนหน้าผากเลยนะครับ เจ็บเพราะรัก สักเพราะแค้น
ใช่ค่ะไม่เจอกับตัวไม่เข้าใจนะคะรักมากก็แค้นมากอัดอั้นจนต้องระบายออกมาผ่านรอยสักวงเล็บสักบนหน้าผากคุณเอคุณผู้ชมยอมใจจริงๆค่ะ ฟีลแบบอยากจะสักเพื่อเตือนใจตัวเองแบบนี้ค่ะ คือเรื่องนี้เปิดเผยโดยผู้ใช้ TikTok ที่ชื่อว่าช่างโจช่างลายสักนะคะก็มีการแชร์ภาพรอยสักบนหน้าผากของลูกค้าท่านหนึ่งสักคำว่าเจ็บเพราะรักสักเพราะแค้นและสาเหตุที่ต้องสักข้อความนี้เพราะว่าลูกค้าเนี่ยบอกจะเอาไว้เตือนใจตัวเองว่าครั้งหนึ่งเคยมีคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตแล้วทำให้ต้องเจ็บปวดเสียใจเสียความรู้สึกจนกระทั่งกลายเป็นความแค้นที่อยู่ในใจ นี่ถ้าวันหนึ่งเขากลับมามันก็จะเตือนใจได้ว่าจะไม่กลับไปยุ่งกับคนคนนี้อีก
สักใส่หน้าผากเลยนะฮะแต่ว่าไม่ได้สักเป็นชื่อนะฮะ สักเป็นคำเตือนใจ
ค่ะ
ว่าเจ็บเพราะรัก ที่สักเนี่ยก็เพราะว่าแค้น
มันไม่ใช่แค่เจ็บใจสิคะ สักแบบนี้เจ็บนะคะเนี่ยตัวเองเจ็บด้วยแต่คนคนนั้นเขาก็ไปแล้วไง
นี่ก็เป็นความชอบส่วนตัวด้วยเรื่องของการสักนะครับ